ขากลับนะคะ เห็นต้นกระถินงามนะคะ อุ้ยถ้าเอาเกี่ยวมานะคะ เอฟ ซี นี่หญ้างามขนาดเลย เกี่ยวไปให้บุญเหลือบุญรอดเนาะ ครับไม่ได้ลืม ถ้าเป็นรถคันสีชมพูนะก็จะมีเกี่ยวด้วยนะ นี่เห็นต้นกระถินนะคะ ริมทางนะคะ มันงามเนาะ ก็คิดถึงสองแม่ลูกนะคะ ก็คิดถึงสองแม่ลูกก็เลยอ่ะ หากเอาใส่รถไปด้วย แต่ว่าหญ้านะคะ งามขนาดเลยนะนี่ โอ้ย นี่ ถ้าแม่ดาได้เอาเกี่ยวติดมือมานะนี่หญ้างามขนาดเลย หญ้ากำลังอ่อน เออหญ้านี่นะ ก็ดีนะนี่ มันอ่อนดีนี่ เอาไปให้สองแม่ลูกนะบุญเหลือบุญรอดนะ โอ้ยคิดถึงเกี่ยวจังเลย เกี่ยวเอาเลาะริมทางนี่ใส่รถกลับไป อ๋อหญ้างามขนาดเลยนะนี่ อ่อนๆเขียวๆนี่ ใส่รถไป ใส่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้แบกบักใหญ่หนึ่งละ น่าเสียดายเนาะ น่าจะติดเกี่ยวมาด้วยนะ หญ้านี่นะเอาไปปลูกก็ได้นะนี่ ปลูกที่นาเราก็ได้นะนี่มันมันโตไวนะหญ้านี่นะ นี่ เขา เขาก็จะว่าใครเนาะ มาเอาหญ้าเนาะนี่ หญ้าอันนี้นะคะ เอฟ ซี โอ้ยนี่ เขียวเขียวเลยนี่ ขนาดหน้าแล้งมันยังเขียวเลยเนาะอ่อนด้วย โอ้ย นี่หญ้าเขียวๆทั้งนั้นเลย ป๊าด น่าเสียดาย น่าเสียดาย น่าเสียดายไม่ได้ติดเกี่ยวมานี่ หญ้าอ่อนๆทั้งนั้นเลย ดูนะ มีแต่อันงามๆอ๋อ นี่ เกี่ยวแป๊บเดียวก็ได้แบกบางใหญ่แล้ว เอฟ ซี เอ้ย นี่แหละมาเห็นหญ้าก็ คิดถึงวัวเนาะ มาเห็นหญ้าก็คิดถึงวัวหญ้าอ่อนๆทั้งนั้นเลย ไป มาแต่ต้นกระถินนี่แหละ มันหักง่าย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แม่ดาก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มองซ้ายแลขวานะคะ ยังไม่เห็นสองแม่ลูกเลยนะคะเอาย่าชีมาแล้วนะคะ กำลังจะเตรียมตัวไปข้างหน้านะคะ
มาฮอดแล้วบ่
เออ มาฮอดเมื่อกี้นี่ละ สองแม่ลูกอยู่สิเลย
ฮะ
สองแม่ลูกอยู่สิเลย
เด็ก ยกเลิกยังไม่ออกมา
อ๋อ
กำลังอันนี้แหละไปอันนั้น
ไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันบ่ อ๋อ โอ้โห ก้อนเมฆสวยจังเลยท้องฟ้า สีครามกับสลับกับก้อนเมฆสีขาวเนาะ โอ้สวยงามมากเลยนะคะ เอฟ ซี ดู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  วันนี้ท้องฟ้าสวยจริงๆค่ะ ไล่เห็ดบดบ่นี่เห็ดบดออกบ่นี่ เห็นเขาไปเก็บเห็ดบดนะคะ เอฟ ซี อยากกินแกงเห็ดบดเนาะ เดี๋ยวเราเข้าป่าหาเห็ดบดลองดู สองแม่ลูกกินหมดหรือยังหญ้าน่ะนะ เอาไปกินน้ำนี่เขาเกี่ยวมาให้แล้ว ก็ต้องเอา พาเขาออกไปกินน้ำเนาะ โอ้ยยังมีหมดอยู่คุณ เดี๋ยวตอนเย็นเขากินอีก อยากออกละสิ ไม่ทำให้ดาเอาเกี่ยวไปนะ เอฟ ซี เอ้ยได้หญ้างามๆมาแล้ว หญ้างาม งามจริงๆ เขียวขจี เดี๋ยวแก้ก่อน พันกันกับบุญรอดแล้วคุณนะพัน เต็มไปเบิดแล้วคุณนะหยุ่งกันอุดรูปเลยบาทนี้ ไปลงไปคุณโอ้เหยียบ เหยียบไส้ขี่เบิดแล้วเอายังมาเปิดประตูไปให้มันออกไปเนาะ โอ้ย ยังมาท่านได้เปิดประตู ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ถ้าไม่มัดนะเขาเปิดประตูเป็นนะ เอฟ ซี เอาหัวสอดออกแล้วก็ เอาดันไปดันไปดันไปมันก็ออกแล้วไม้ เพราะเราไม่ได้ตอก เดี๋ยวใจเย็นเย็น ไป ปั้นกันอีกหนึ่ง เยอะไปสิเลย อืม โอ้ หิวน้ำกินยาแล้วก็ต้องหิวน้ำ มีน้ำไหมเนาะ หิวน้ำจริงๆเพราะมันมันสายแล้วเนาะ เปิดน้ำให้ก่อน พอดี เอาย่ามาด้วย เสียดายไม่มีเกี่ยว เสียดายไม่ได้เอาเกี่ยวไป มากินเร็วๆ จะไปไหนจะไปไหน ดูดูดูจะไปหาผักบุ้ง ไปไปน้องอยู่นี่แหละมา มา น้ำยังมีอยู่จะไป เฮ้ยมันจะแหลมไปทางนา มานี่ มานี่ก่อน มานี่ก่อน นี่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  นี่มานี่มานี่ เอา เฮ็ดน้ำ ออกมาออกมา เหยียบแล้ว เหยียบใส่กีแล้วก็ไม่กินแล้วบัดนี้ ให้กินดีๆไม่ได้ให้เหยียบ เปิดน้ำให้ก่อนนะ โอ้ยแดดก็ร้อนจังเลย เดี๋ยวผักกระถินไม่ขาดหรอก มันไม่เหมือนมันดึงกินนะ ถ้ามันดึงกินมันจะ นี่ไงนี่ไง นี่ เอาเป็นว่ายากเขียวหน่อย บุญรอดกินไม่เลือกนะ โอ้ น้ำเต็มแล้ว
อ้าว ช่างหาย
ช่างหาย อ๋อ ช่างมาซ่อมรถเสือนะคะ รถเสือยางรั่วนะคะ ยางรั่ว อ้าว จำปีจำปา ร้องแม่แม่ แม่ดาก็ซื้อผักพายแล้วก็พริกนะคะ แล้วก็น้ำยะนางนะคะ เผื่อจะแกงหน่อไม้เนาะ เห็นย่าบอกว่าเขาจะตำมะละกอ พอดีซื้อผักพายมา หนึ่งกำ เดี๋ยวเอาน้ำยะนางแช่ไว้ในตู้เย็นก่อน อ๋อ นี่ไง กับข้าวนะคะ มีนึ่งผักมะเขือตำถั่วนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันนะคะ กลับมาถึงที่ครัวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว นั่งพักก่อนเนาะ ค่อยไปช่วยกันนะคะ เห็นย่าชีบอกว่าอยู่ทางนู้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจชมคลิปไม่ข้ามด่าน ด้วยนะคะ วันนี้แดดร้อนเนาะ ฝนจะตกไหมเนาะตอนเย็นนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ